บริษัท Enlight Property จัดงาน Grand Opening เปิดตัว The Pool Space Villa BK Luxury บ้านพูลวิลล่าหรูแห่งใหม่ใจกลางพัทยาเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2568 นำโดยคุณกฤตพจน์และคุณมิลพัฒน์ทิติธนาสวัสดิ์และทีมผู้บริหาร พร้อมต้อนรับเอเจนซี่และแขกผู้มีเกียรติ ท่ามกลางบรรยากาศสุด exclusive ไฮไลท์ของพูลวิลล่าแห่งนี้คือดีไซน์โมเดิร์น ฟังก์ชันครบ รองรับทั้งครอบครัว คู่รัก และนักลงทุนที่มองหาทรัพย์สินปล่อยเช่า พร้อมบริการเช็คอินเช็คเอาท์ยืดหยุ่นตามเวลาเข้าพัก สร้างกระแสความตื่นเต้นในตลาดบ้านพักตากอากาศพัทยาอย่างมาก
ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง cozy luxury นะครับ แล้วก็เป็นผสมมินิมอลเล็กน้อยนะฮะและส่วนจริงๆที่ชอบโครงการนี้เลย ก็เพราะว่าเท่าที่จริงๆแล้ว survey มาหลายๆ โครงการ แต่ว่าโครงการนี้บ้านค่อนข้างแตกต่างจากหลาย ๆ ที่นะครับ ก็เลยตัดสินใจคุยกับทีมบริหาร agent แล้วก็ตัดสินใจเลยคือแบบภายใน 5 นาที คือผมว่าประเทศไทยเองแล้วก็โดยเฉพาะพัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว คิดว่าน่าจะรองจากกรุงเทพ และที่สำคัญคือผมว่าอัตราการเติบโตของธุรกิจประเภทนี้มันมีโอกาสไปได้อีกไกลอ๋อก็คือ service แล้วก็ Family ทริปพักผ่อน จริงๆเนี่ยการปล่อยเช่ารายวันเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพักผ่อน มันสามารถมาทำเป็น mini event ได้ มีงานสัมมนาจัดกรุ๊ปของ corporate ต่างๆ ซึ่งมัน open นะครับและที่สำคัญก็คือเรามีทีมบริหารนะครับที่เป็นมืออาชีพในการแล้วก็ agent ในการปล่อยให้ลูกค้ามาทำเช่ารายวันได้นะครับเราก็มั่นใจเพราะว่าทีมบริหารเป็นคนในพื้นที่ซึ่งเขาคลุกคลีกับอสังหาในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราไม่กลัวเลย
ค่ะ
มีทั้งโปรโมชั่นลูกค้าแล้วก็มีทั้งโปรโมชั่น agent ค่ะ ก็อยากให้ที่นี่นะคะเป็นที่ที่ทุกคนนะคะได้กักเก็บความสุขไปด้วยกัน ถ้าไปดูในบ้านเนี่ยก็จะรู้เลยว่าทุกมุมเนี่ยสามารถจอยในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็แบ่งปันความสุขกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ก็คือสิ่งสำคัญของเราเลยคือเราทำโปรโมชั่นคือลูกค้าเช็คอินเวลาไหนเช็คเอาท์เวลานั้น ลูกค้าเช็คอิน2ทุ่มลูกค้าจะออกอีก2ทุ่มของวันหนึ่งว้าวไหมฮะ
ว้าว
ว้าวนะฮะเพราะว่าเราเล็งเห็นว่าลูกค้าบางคนไม่ชอบตื่นเช้า บางคนมาพักผ่อนไม่อยากจะเช็คเอาท์ตอนแบบ 11 โมงอย่างเงี้ยก็ต้องออกแล้ว บางคนขับรถมาจากกรุงเทพนะครับมาถึงที่นี่เนี่ยทุ่มหนึ่งเข้าเช็คอินของบ้านเราได้เลย แล้วก็เช็คเอาท์อีกวันหนึ่งทุ่มหนึ่งนะครับ
เช้าก็จะเป็นอาหารประมงท้องถิ่นเราที่ทางพวกเราเตรียมไว้นะครับ ก็ไม่ต้องขับรถออกไปสตรีทฟู้ดตอนเช้านะครับ มีพวกข้าวต้มกุ้งปูนึ่งอย่างเงี้ยต่างๆ หรือพวกทะเลดองเกาหลีเงี้ยครับที่ลูกค้าจะชอบสั่งกันครับ ก็เป็น one stop service ของทางบ้านเราครับ
สุดท้ายนะครับก็ขอ ฝากพูลวิลล่า The Pool Space นะครับ BK Luxury ของเรานะครับ เป็นพูลวิลล่าน้องใหม่เปิดใหม่นะครับ ใครที่มาเที่ยวพัทยานะครับ ก็อยากให้แวะเข้ามาพักผ่อน แล้วก็มาสัมผัสสไตล์พูลวิลล่าที่รู้สึกเหมือนไม่ใช่พูลวิลล่ามาแล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนอยู่บ้านอีกหลังของตัวเองนะครับ แล้วก็ฝากกันไว้อีกด้วยนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆของเราก็คือรับรองโปรโมชั่นเนี้ยทุกคนชอบแน่นะฮะสายที่แบบว่ามาเที่ยวเนี่ยคือไม่อยากจะเร่งรีบนะครับ ก็คือเช็คอินตอนไหนเช็คเอาท์ตอนนั้นอีกวันหนึ่งเช็คอิน2ทุ่มออก2ทุ่มอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ The
The
The Pool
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 Space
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 Villa BK Luxury ถ้านึกถึงพูลวิลล่าอย่าลืมนึกถึงเรานะคะ
Villa BK Luxury
กับ Pool Space Villa BK Luxury ค่ะ ที่พัทยาค่ะ
ผมอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์ครับชื่อเล่นชื่ออัลเบิร์ตนะครับ เป็นเจ้าของโครงการ The Pool Space นะครับผม ที่นี่อยู่ตรงห้วยใหญ่นะครับ เป็นที่ที่ใกล้กับจอมเทียน ผมว่าเป็นที่ที่หลายหลายคนที่จะมาพักพูลวิลล่าที่พัทยาเนี่ยมี access ต่อพวก convenience store หลาย ๆ อย่างได้ง่าย แล้วก็ประมาณ 10 นาทีจากจอมเทียน ก็เลยเป็นที่ที่ผมมองว่าเป็น good location ในการที่เติบโต และตอนนี้ด้วย ECC ด้วยแล้วก็ห้วยใหญ่ด้วยเนี่ยมีการเติบโตได้อย่างดีนะครับ การพัฒนาในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นการขึ้นของพูลวิลล่าแถวเนี้ยเยอะมาก ๆ เลยครับผม จริง ๆ แล้วผมมองว่า ดีไซน์ของเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า in trend design แบบขาว modern minimal นะครับ แล้วมันทำให้เราอยู่ได้นาน งั้นวันนี้เราตั้งใจที่จะสร้างพูลวิลล่าเนี่ยเพื่อที่จะให้นักลงทุนเนี่ยครับเข้ามาลงทุนได้ ด้วยการที่มีคุณภาพที่ดีในการก่อสร้าง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ดีไซน์ที่ยั่งยืนได้ และการบริหารที่ดี อย่างโครงการเราเองเนี่ยเราเป็นโครงการที่ให้นักลงทุนเนี่ยลงมาลงทุนได้ โดยที่เรามีการปล่อยเช่าอย่างเต็ม steam มีระบบแม่บ้านรปภทุกอย่างเต็มร้อยเลยครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เกิดปัญหาคือที่อื่นเนี่ยจะมีเรื่องของการที่มีทั้ง residential มีทั้ง commercial ก็เลยเกิดปัญหาร่วมกันนะครับ ผมบอกให้เลยนะครับว่าภายในการเปิดโครงการที่ผ่านมา เรามีการขายได้ค่อนข้างเร็วบังเอิญหลุดจองไปหลังเดียว ก็เลยบอกให้เลยครับว่ามีคนสนใจเรื่องของแบบดีไซน์อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เลยใครที่สนใจในการลงทุนหรือเข้ามา invest ในพัทยา ผมบอกให้เลยครับ นี่คือทางเลือกที่ดีมากๆ ของนักลงทุนที่สนใจพูลวิลล่าแบบ luxury minimal นะครับ